สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายน ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ 2 นะคะ 3 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงชะตาของใครถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวนะคะ หรือว่าต้องการรับฟังแนวทางปรับเปลี่ยนนะคะ แก้ไขบางอย่างในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ เพราะอาจารย์จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการปรับจิตไปภายใน แก้ปมปัญหาภายในใจนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ LINE แอด duangpayakorn นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันหัวหน้าไพ่ชาวราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์เดือนหลังกันยายนเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ แล้วก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็เหมาะมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม เพิ่มเติมรายได้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ไลน์แอด duangpayakorn รวมทั้งบางท่านนะคะ ที่กำลังมองหาในเรื่องของรายรับเข้ามาในบ้านนะคะ อาจารย์มีสินค้าตัวหนึ่งที่ทุกคนสามารถนำไปส่งต่อขายได้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาแล้วกันค่ะว่าคืออะไรนะ ท่านใดที่กำลังมองหาไม่มีเงินทุนก็สามารถลงมือทำในส่วนนี้ได้ แต่ให้สอบถามเข้ามาที่ไลน์แอด duangpayakorn นะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ สนใจในเรื่องของสินค้านะเดี๋ยวทีมงานจะอธิบายรายละเอียดให้นะคะ เพื่อจะได้ช่วยเหลือทุกคนที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมรายรับรายได้ในช่วงระยะเวลานี้ พิมพ์คำว่าสนใจสินค้านะคะ อาจารย์จะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้แนะนำให้นะคะ ว่าต้องทำอย่างไรเนาะ ช่วยเหลือกันค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจารย์มีช่องทางอะไรใหม่ๆ ก็จะเอามานำเสนอทุกคนแต่ว่าจะตอบในหลังไมค์แล้วกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของการดูทำนายดวงนะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทราบก่อนนะว่าชาวราศีมีนเนี่ยโดยปกติทั่วไปเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีมีนนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำ น้ำเนี่ยจะทำให้เขามีความใจเย็นนะคะ ใจเย็นสุขุมรอบคอบนะคะ เก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกเก่ง นะคะแล้วก็ในลักษณะของไพ่ประจำราศีมีนคือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ยก็เป็นไพ่ใช้ความคิด เป็นไพ่ใช้ความคิด เป็นไพ่ที่แบบเป็นคนที่ระมัดระวังอ่ะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจกับทุกรายละเอียดเก็บความรู้สึกเก่งเก็บรายละเอียดเก่งนะใจเย็นก็จริงค่ะแต่บางครั้งเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมากจนแบบบางทีบางคนเกินพอดีจะกลายเป็นคนที่กลัดกลุ้มหรือวิตกกังวลตกจริตได้ง่ายๆนะคะนี่ลักษณะของไพ่ประจำราศีมีนแล้วก็ธาตุกำเนิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะชาวราศีมีนคุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่ตัวตนนะได้ไพ่7เหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าไพ่7เหรียญขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณอยู่ในช่วงการรอการตอบกลับผลลัพธ์บางอย่างจากก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปติดต่อเรื่องงานเอาไว้คุณอาจจะไปคุยไปเจรจาอะไรไว้ไปสมัครงานไว้หรือติดต่อทำธุรกรรมอะไรบางอย่างไว้นะคะและช่วงครึ่งเดือนหลังรอการตอบรับรอการตอบรับจากสิ่งต่างๆที่ได้พูดคุยได้เจรจาได้ติดต่อได้ประสานงานเอาไว้อาจารย์หมายถึงทุกเรื่องเลยนะคะไม่ใช่หมายถึงเรื่องการงานอาจจะถึงเรื่องการเงินอาจจะหมายถึงเรื่องของช่องทางต่างๆโอกาสต่างๆงานต่างๆก็ได้ รอช่วงนี้คืออยู่ช่วงการรอผลลัพธ์รอดูว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางของสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะมีในเกณฑ์แบบไหนอย่างไรบ้าง ตำแหน่งเรื่องของการงานการกระทำบอกเลยค่ะว่าจะมีข่าวดีนะ ชาวราศีมีนนะคะคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหากสมัครงานไว้ก็มีโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่คุณคิดที่คุณฝันที่คุณปรารถนาเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำหรือการงานนะคะเรียกได้ว่าจะมีโอกาสบางอย่างมีผู้หยิบยื่นให้มีโอกาสบางอย่างมีผู้ชี้ช่องทางให้ว่าควรทำแบบไหนอย่างไรหนึ่งเหรียญคือเป็นเรื่องของการเริ่มต้นการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างการเริ่มต้นในเรื่องของช่องทางโอกาสบางอย่างที่มีผู้หยิบยื่นให้ช่วงนี้นะคะก็ตั้งจิตดีๆค่ะเพราะว่าคุณจะดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาได้ง่ายและ อาจารย์บอกเสมอถ้าไพ่สองไม้เท้าขึ้นสังเกตค่ะว่ามือหนึ่งถือลูกโลกมือหนึ่งถือไม้เท้านั่นหมายถึงว่างานที่เกี่ยวข้องกับโลกโลกก็คือโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตโลกของการสื่อสารออนไลน์โลกของการใช้คำพูดการเจรจาการติดต่อประสานงานใช้เทคโนโลยีต่างๆเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องนี้เลยค่ะหากมีเข้ามาให้รีบจับรีบคว้าเอาไว้รีบลงมือรีบทำเลยนะบอกเลยนะคะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ลืมตาอ้าปากเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ผันตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกนี้ไปเรียนรู้ซะค่ะเพราะยังไงโลกยุคสมัยหน้ามันเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนคุณจะตกรุ่นไปเลยนะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ค่ะเริ่มจากไม่รู้ก็ค่อยๆรู้เริ่มจากค่อยๆรู้ก็เริ่มรู้มากขึ้นรู้มากขึ้นก็ลงมือและหลังจากนั้นก็ค่อยถ่ายทอดบอกคนอื่นๆสอนแนะนำแบ่งปันช่วยเหลือกันไปให้สังคมเราได้มีการกระจายในเรื่องของการช่องทางต่างๆสื่อโซเชียลเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า เราจะไปหวังเปิดร้านอาหารคุณก็ต้องมีสื่อโซเชียลอ่ะคุณก็ต้องมีพวกการส่งอาหารต่างๆรับอาหารต่างๆหน้าร้านถูกไหมคะมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันหมดหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะแค่ปรับตัวเองกับสถานการณ์ตรงนี้ละกันนะคะในขณะเดียวกันหากมีความกังวลใจบางอย่างผ้าถ้วยมีความกังวลนะกลัวว่าทำไม่ได้กลัวว่าทำไปแล้วมันจะไม่ดีกลัวว่าผลลัพธ์ต่างๆถามตัวเองก่อนนะคะว่าคุณเต็มที่กับมันแล้วหรือยัง คุณเต็มที่คุณเอาตัวเองไปเรียนรู้เต็มที่แล้วหรือยังถ้ายังก็ต้องปรับความคิดใหม่นะห้าถ้วยยังไปคิดกังวลแบบเดิมๆผลลัพธ์มันจะไม่เกิดนะต้องหยุดคิดนะคะแล้วก็มองว่าคนอื่นเขาทำกันได้เราก็ทำได้เหมือนกันต้องบอกตัวเองแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราเคยทำแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์นั่นอาจจะเป็นเพราะคุณยังไม่ได้จริงจังกับมันมากพอยังไม่ได้เรียนรู้จริงๆแต่ณตอนนี้บอกเลยค่ะว่าหลายหลายคนหลายหลายที่หลายๆหน่วยงานหลายๆกิจการหลายๆอย่างผ่านตัวเองมาอยู่ในส่วนนี้กันหมดแล้วต้องเรียนรู้นะคะเพราะมีหลายคนก็เกิดความสำเร็จและในตำแหน่งความสำเร็จคุณเป็น Strength ด้วยคืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะ Infinity ที่หัวในการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด และ Strength คือเกี่ยวข้องกับสื่อสารเจรจาคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะแต่ต้องระวังความใจร้อนนิดนึงนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจนบางครั้งควบคุมทุกอย่างแล้วมันจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะแต่คุณก็เต็มใจทำนะเพราะคุณรู้ว่าคุณสามารถควบคุมบริหารจัดการความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ได้เต็มที่เลยค่ะมีโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นก็ทำให้สุดกำลังค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาเรื่องการงานมีข่าวดีนะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะสื่อเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงระยะเวลานี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะตำแหน่งรายรับรายได้ค่ะสอดคล้องกันมากค่ะเพราะคุณได้ไพ่3ถ้วย รายรับรายได้มาจากการงานที่มั่นคงมีการงานที่ดีมีโอกาสบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเป็นลงมือทำมีรายรับที่ดีจากการร่วมลงทุนทำบางอย่างกับหลายๆคนไม่ใช่ทำคนเดียวมีการทำงานเป็นทีมมีการช่วยเหลือกันมีการแบบประสานงานกันเพราะฉะนั้นรายรับมันก็จะมีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้ลืมตาอ้าปากขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีความสุขกับรายรับที่เกิดขึ้นรายจ่ายก็มีนะแต่อาจารย์มองว่าจ่ายเพื่อต่อยอดจ่ายเพื่อไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขยับขยายความรู้ของเราเพิ่มเติมตำแหน่งการลงทุนมาอีกแล้วค่ะไพ่พระมาอีกแล้วคือต้องเน้นช่วยคนอย่าลืมนะคะว่าอาจารย์เปิดมาหลายราศีสามราศีเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยต้องเน้นช่วยคนเน้นเรื่องการสอนการบอกการนำเสนอการบอกต่อการช่วยคนการสื่อสารและสิ่งเหล่านั้นค่ะจะส่งผลให้รายรับมีทิศทางที่ดีขึ้นการงานก็ดีนะการงานมีข่าวดีรายรับก็เริ่มต้นที่ดีและมีช่องทางบางอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นเปิดใจนะอะไรที่เป็นความกังวลใจอ่ะมันมีทุกคนแต่คุณต้องมองด้วยว่ารอบตัวเรามันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมันมีสิ่งดีๆแม้เพียงเล็กน้อยก็ต้องไปเก็บเกี่ยวนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะนี่คือทิศทางเรื่องของการงานการเงินมีความสำเร็จรออยู่ค่ะต่อไปเรื่องของความรักกันนะความรักคนมีคู่ค่ะคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ต้องบอกเลยนะคะว่าความรักคนมีคู่ต้องใส่ใจความรู้สึกให้มากเป็นพิเศษเพราะอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หากมีอะไรที่รู้สึกว่ามันคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวรีบปรับความเข้าใจอย่าปล่อยให้เรื้อรังนะอย่าปล่อยแบบว่าให้แบบ3วัน4วันแล้วค่อยมาคุยมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในระหว่างนั้นก็ได้ปรับความเข้าใจหันหน้าพูดคุยกันเจรจากันคุยกันให้เปิดอกถอยกันคนละก้าวมาอย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันยืดเยื้อมันเรื้อรังเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันจะเริ่มสั่นคลอนได้นะคะคนโสดนะคะคนโสดอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเป็นไพ่พระขึ้นอาจจะหมายถึงว่ามีใครบางคนมาจริงจังแสดงออกจริงจังเรื่องความรักกับคุณน่ะ แสดงออกไม่หวือหวาไม่หวานแหววไม่ได้แบบมอบดอกไม้ไม่ได้พาไปทานข้าวไปโรแมนติกไม่โรแมนติกแต่จริงจังเรื่องของความรักก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับความรู้สึกแบบนี้ที่มีคนมาแสดงออกจริงจังกับคุณด้วยเราอาจจะหมายถึงคนรักที่มาในรูปแบบของการช่วยเหลือการทำงานร่วมกันเป็นเรื่องของการบอกต่อการสอนและมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกิดเป็นความรู้สึกดีๆขึ้นในเรื่องของการช่วยคนและกลายเป็นความรักเกิดขึ้นก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะเราดูทิศทางในเรื่องของสุขภาพร่างกายรวมทั้งสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายระวังเรื่องของอาการเหนื่อยล้าหน่อยนะกันนะคะเพราะว่าสิบไม้เท้ามาในตำแหน่งอุปสรรคนะสิบไม้เท้าคือบางครั้งเราทำงานเยอะเราทำนั่นทำนี่มากมายหลายอย่างสิบไม้เท้าคือมันอาจจะมีความเมื่อยล้าจากการทำงานมีอาการออกกล้ามเนื้อต่างๆเกิดการอักเสบได้ต้องพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะคะมีเวลาก็ผ่อนคลายความตึงเครียดหรือไม่ก็พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะแล้วก็ต้องหยุดในเรื่องของความคิดมากกังวลใจนะความสับสนวุ่นวายใจบางครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าคิดวกวนแต่อยู่ในวังวนของความทุกข์นะลืมมองหาความสุขที่อยู่รอบตัวนะคะเพราะที่จริงแล้วการสื่อสารการเจรจาของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จมีความสำเร็จจริงๆมากมายหลายอย่างรออยู่โดยเฉพาะการตัดสินใจที่ชัดเจนของคุณจะนำพามาซึ่ง ความถูกต้องการตัดสินใจด้วยความถูกต้องนะคะจะนำมาซึ่งความสำเร็จจะมีความชัดเจนควบคุมอารมณ์ค่ะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจมีผลกับความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ค่ะก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ ค่ะ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาแล้วรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วง้อก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสอง ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วง้อก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ